ท่านอาจารย์วิชัยสักนิดหนึ่งครับท่านอาจารย์วิชัยได้ยังอยู่ไหม
ได้ยินหรือยังตอนนี้ได้ยินหรือยัง
ชัดเจนแล้วครับเชิญครับเรียนเชิญครับท่านครับ
คือตอนนี้ในตัวของผู้อำนวยการโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นสารเทศไม่ว่าจะเป็นรอง ท่านก็โชว์ดูเรื่องของกิจกรรมที่ท่านเขียนคุมน่ะเปิดดูให้หน่อย
ในหน้าไหนครับ
จะพูดตรงนั้น ก็เรื่องของกิจกรรมประชุมเสวนา ทางวิชาการน่ะที่ท่านส่งให้ผมมาน่ะตรงนั้นน่ะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนเขาขาด โชว์ท่านผมจะชี้แจงให้เห็น ในการทำงานทุกอย่างจะต้องเขียนกิจกรรมคุม นะของท่านเลย ของท่านในโชว์ที่ท่านโชว์ให้ผมมาส่งให้ผมมาดู
อ๋อเข้าใจแล้วครับท่านครับ
กิจกรรมประชุมเสวนา
อ่ะพัดไอแชร์หน้าจอหน่อย
เปิดเตียงตัวกิจกรรมคุมเสวนาตัวนี้ในตัวของ
แชร์ สกรีน
ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู แล้วก็ผู้บริหารการศึกษา จะทำอะไรก็ตามก็แล้วแต่ จะต้องเขียนกิจกรรม เรื่องการเสวนาทางวิชาการ ตรงนี้แหละเรียกว่าตัวดีที่เป็นกิจกรรมตรงนี้เพราะฉะนั้นในตัวของผู้อำนวยการโรงเรียนหรือว่าครูทั้งประเทศไทย ทำงานเหนื่อย ทำงานเยอะ แต่ว่าไม่ได้กระบวนการที่ดี development ในการพัฒนาตนเอง เพราะนั้นถ้าผู้อำนวยการโรงเรียนศึกษานิเทศผู้บริหารการศึกษาและครูรองผู้อำนวยการเรียนเรียนทำงาน จะต้องเขียนตัวดีคุมไว้ว่าอันนี้เรียกทำงานได้งาน ทำงานมีตัวดีที่เป็นคุมไว้กระบวนการพัฒนาตนเองนะครับเสร็จปั๊บเดี๋ยวมาท่านก็จะมีเกณฑ์การประเมินเอาเกณฑ์การประเมินนี้5 4 3 2 1ทางล่างสุด ทางล่างสุดที่ท่านมีเป็นพระคุณบอกนี่เกณฑ์ตรงนี้เห็นไหมเกณฑ์นี่เกณฑ์ตรงนี้ ถ้าตราบใดที่เราไม่มีเกณฑ์5 4 3 2 1และแปลผล ตัวอ่านนึกจึงสอบถามความพึงใจของครูอันนี้แบบสอบถามนะครับจึงมีแบบสอบถาม พอสอบถามเสร็จปั๊บจึงมีรายงานผล เรียกว่ารวมเฉลี่ยและก็แปลผล นะครับจึงเป็นข้อมูลคุณภาพ เห็นไหม ถ้า ทุกคนทำแบบนี้ ก็ได้ทั้งดีทั้งอา พอรวบรวมกิจกรรมทุกสิ่งทุกอย่างมารวมตรงนี้มันก็จะเป็น ส่วนที่สองกิจกรรมในการพัฒนาตนเองก็มันจะเป็นคู่มือ การบริหารจัดการ คู่มือในการจัดการเรียนการสอน คู่มือในการนิเทศติดตาม คู่มือ การนิเทศติดตามของผู้อำนวยการโรงเรียน ซึ่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนก็แล้วแต่ ขาดแค่การเขียนตัวดีแล้วก็ตัวข้อมูลคุณภาพในช่องนี้ ท่านก็เอาภาพที่ท่านมาประชุมเสวนาวันนี้ก็มาวางหนึ่งการที่ผอ.โรงเรียนพุแคนี่นำเสนอเป็นแบบไหนสองรองผู้อำนวยการโรงเรียนเทคนิคพุแคทำแบบไหนสามผอ.ณพงศ์เนี่ยทำแบบไหนเพราะนั้นท่านศึกษาธิการจังหวัดพิษณุ นำพูดอะไรบ้างแล้วก็ท่านวิจิตรใจถึงพูดอะไรบ้างท่านก็เอาบรรยายจากข้อมูลคุณภาพตรงนี้จากวิดีโอและภาพพบว่า อันนี้แหละเขาเรียกว่าข้อมูลคุณภาพ ซึ่งทุกคนทำมาทั้งหมด ก็เลยกล่าวถึงท่านดร.สมพล โมติจิต นะครับ หนึ่ง ถ้าผู้อำนวยการที่จะคุย นะครับ แล้วไม่มีหลักฐานการทำงานตรงนี้ นั่นคือท่านไม่มีโอกาสได้ส่งเชี่ยวชาญไปเชี่ยวชาญพิเศษเลย นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผู้อำนวยการโรงเรียน จะต้องอัญเชิญคนมือมาเขียนเป็นของตนเองไม่ต้องจ้างใครเขียน นะครับเพราะฉะนั้นท่านดร.สมควรเนี่ยจึงเก็บรวบรวมงานที่ท่านทำมา ตั้งแต่ต้นจนจบ 2,880 หน้า นะครับต่อชุด
โอ้สุดยอดมากครับท่านครับ
รวมแล้วหมื่นกว่าหน้า นี่เดี๋ยวนิดนึงจบละ
สุดยอดมากครับท่านครับก็ถือว่าได้เชี่ยวชาญใช่ไหมครับเชี่ยวชาญพิเศษ เหลือเวลานิดเดียวนะครับท่านครับ
ตอนนี้ท่านดร.ก็ส่งเชี่ยวชาญพิเศษ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ส่งคือตก 100% ถ้าส่งหนึ่งปรับปรุง สองได้สามตก เพราะฉะนั้นในตัวของผู้อำนวยการผู้บริหารการศึกษาศึกษาเทศครูและรอง จะต้องเป็นมืออาชีพ
ท่านนิดเดียว